สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Buzzing แหล่งรวมข้อมูลรถยนต์และเฮลิคอปเตอร์สุดล้ำจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับเฮลิคอปเตอร์จู่โจมรุ่นใหม่สุดล้ำจากประเทศรัสเซียที่กำลังถูกจับตามองอย่างมากในปากีสถาน นั่นคือ Mil Mi ยี่สิบแปด หรือที่รู้จักกันในชื่อ Havoc ซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งในด้านเทคโนโลยีและประสิทธิภาพที่ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์จู่โจมที่น่าเกรงขามที่สุดในภูมิภาคเอเชียใต้ โดยเฉพาะเมื่อกองทัพปากีสถานเริ่มหันมาใช้งานในภารกิจยุทธศาสตร์ Mil Mi ยี่สิบแปด เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ล่าสุด เช่นเรดาร์รอบทิศทางระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติและกล้องอินฟราเรดระยะไกลพร้อมทั้งวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่ช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มความคล่องตัว ส่วนราคานั้นแม้จะยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องซึ่งก็ถือว่าสมเหตุสมผลสำหรับเทคโนโลยีระดับนี้ ในด้านเครื่องยนต์ Mi ยี่สิบแปด ใช้เครื่องยนต์ วี เค สองพันห้าร้อยถึงศูนย์สอง จำนวน สอง เครื่องแต่ละเครื่องให้กำลัง สองพันสี่ร้อย แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงและบินต่อเนื่องได้ในระยะทางประมาณ สี่ร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร น้ำมันเชื้อเพลิงมีความจุสูงรองรับการปฏิบัติภารกิจยาวนานโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง แต่แน่นอนว่าด้วยสมรรถนะขนาดนี้ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงจะอยู่ในระดับที่สูงพอสมควรเมื่อเทียบกับเฮลิคอปเตอร์ทั่วไป ห้องนักบินของ Mi ยี่สิบแปด ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดมีจอแสดงผลมัลติฟังก์ชันระบบ เอช ยู ดี และเบาะที่นั่งกันแรงระเบิดเพื่อความปลอดภัย ภายในกว้างขวางรองรับนักบินและพลยิง รวมถึงมีพื้นที่เก็บสัมภาระที่เพียงพอสำหรับการเดินทางไกล ระบบ อินโฟเทนเมนต์ มีการเชื่อมต่อครบครันผ่านระบบดิจิทัล และสามารถเชื่อมโยงกับศูนย์บัญชาการผ่านดาวเทียมได้ตลอดเวลา เรื่องความปลอดภัย Mi ยี่สิบแปด ได้ติดตั้งระบบแจ้งเตือนขีปนาวุธ ระบบป้องกันการถูกรบกวนด้วยเรดาร์ และเบาะนิรภัยสำหรับนักบินรองรับการยิงจรวดนำวิถีปืนกลขนาด สามสิบ มิลลิเมตร และสามารถติดตั้งจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังได้อีกด้วย ทำให้มันเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่พร้อมรับมือกับสถานการณ์รบได้ทุกรูปแบบ โดยสรุปแล้ว Mil Mi ยี่สิบแปด ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ปากีสถานนำมาใช้คือเฮลิคอปเตอร์จู่โจมที่มีทั้งเทคโนโลยีล้ำยุค ความแข็งแกร่งและสมรรถนะสูงไม่เพียงแต่เหมาะสำหรับภารกิจรบเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาทางทหารของภูมิภาคนี้ที่กำลังทวีความเข้มข้น หากคุณชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bike Buzzing ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ